สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Delta Emerald ครับผมต่อจาก part ที่แล้วผมนะเรามาให้ลุงดักกันต่อครับผม <laughs> โอเคนะฮะอาจิกเลยครับผมจิกเลยฮะโอเคแปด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 เก้าเก้าเก้าสิบสิบสิบมันจะแปดอะไรเยอะแยะเนี่ยโอเคไปจิกอย่างเดียวเลยนะเนี่ยมีขอเบอร์ด้วย ขอใจเธอเลขเบอร์โทรได้ไหมนี่โปเกมอนลูกหนึ่ง <laughs> ดีลุงโอเคลุงให้ เอช เอ็ม ห้า มานะครับผมเราสามารถไปที่ส่วนของหมวด ที เอ็ม นะฮะแล้วเราก็สามารถใช้แฟลชนะครับผมกับตัวใดตัวหนึ่งเราให้ซูจินินแล้วกันฮะโปเกมอนหาง่ายนะฮะโอเคไปครับแฟลชนะครับผมใช้ในส่วนมันมันมันไม่มี double kick จริงๆเหรอเนี่ยเออจิกมันไปดึงดอก Escape ลบครับแล้วก็ใช้ซูเจนินนะผมแฟลตอาจืบขยายนิดหน่อยอารอนอารอนเฟรมชาร์จนะไม่จับไม่จับขี้เกียจเปลี่ยนเปลี่ยนฉาก <laughs> เฮ้ยเอมเบอร์ข้างล่างมีของอยู่โปเกมอนอีกลูกหนึ่งนะเอมเบอร์ครับมาอีกตัวแล้วป่ะ Flame Charge เอมเบอร์อาชืบ Flame Charge ไม่มีของเป็นไปบ่ได้ได้ด้วยเหรอมันจะได้ Hearthstone ไม่ใช่เหรอ Hero of Warcraft เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้ว Hearthstone อ่ะเป็นเกมมือถือยุคบุกเบิกนะเกมเก่าครับผมอ่ะไม่มีใครเล่นและเกมการ์ดด้วยเอ๊ะไอทางเมื่อกี้น่าจะมีของเฮ้ยไม่มีนะเฮ้ยเฮ้ยน่าจะมีถ้ามีถ้ามีก็หินอยู่สองก้อนตรงกลางตรงตรงกลางน่าจะมีของดิ <laughs> โอเคโอ้โหเอ้ยการเดาโอ้โหมันผิดพลาดไปหมดเลยเหรอเนี่ยภาคนี้มันไปทำอะไรเยอะแยะวะอืมคุณเห็นถ้ำอะไรเมื่อกี้ไหม เราเห็นถ้ำอะไรอ่ะ มันคือถ้ำอะไรอ่ะทุกคน ปกติเราต้องไปทางล่างใช่ไหม เอานะ ต้องไปถ้ำนี้จริงๆด้วยป่ะ เอาตัวนี้มามาใช้ท่าสเต็งไหมทุกคน อ่า เอมเบอร์มันก็ล่วงอะเนาะ มาริวครับ Water Gun ครับผม เอามาใช้ท่าสเตรงนะฮะ ตอนนี้คือขาดนกนกอีกตัวหนึ่ง เกเรตบอล เฮ้ย นี่คือฉากใหม่เลย original ของภาคนี้ อืมอืมอืมนะฮะเขาบอกว่าในยุคโบราณนะฮะ พวกเขาเนี่ยมีพลัง Primal Form นะ Head But Power นะครับผม ก็คือว่าเขามีพลังมากมายนะครับผม เมื่อคาดอนกับไคโอก้านะครับ กลับสู่ร่างดั้งเดิม อืม นะ Super Ancient Pokemon โปเกมอนโบราณสุดยอด พลังอันน่าสะพรึงกลัว แต่ นะฮะ <coughs> แต่การปรากฏตัวครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะแตกต่างออกจากไปจาก Mega Evolution อืม ดูเหมือนคำถามของฉันเนี่ยไม่ได้รับคำตอบในวันนี้ อืม อ้าวอ้าวนายเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว นายคือ Saiber ใช่ไหมยินดีต้อนรับนะ เออ อ่า ขอโทษด้วย ฉันชื่อว่าสตีเฟน อืม ฉันกำลังสนใจหินหายากจึงเดินทางมาแถวนี้ วันนี้การเดินทางของฉันพาฉันมาถึงนี่ แล้วนายล่ะ อ๋อ จดหมายถึงฉันเหรอ เออ เออ ใช่ อ๋อ ขอบคุณนะ อืม คงลำบากน่าดูที่ตามหาฉันเนี่ย ฉันว่าฉันต้อง อ่า นี่นะ ต้อง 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 ต้องให้ของบางอย่างแล้วล่ะ เอานี้ไปสิ ที เอ็ม ที่ฉันชอบ นะฮะ ที เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะครับผม I don't mind asking ถ้าคุณไม่รังเกียจที่จะถาม รู้สึกเป็นพิเศษครั้งนี้เมื่อดูที่กำแพงไหม Primal World โลกอันดึกดำบรรพ์ ที่สูญหายนับพันปีในอดีต Legendary Pokemon นะครับผม มีพลังอันมหาศาล โปเกมอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ โลกมนุษย์ นะ หรือภัยคุกคาม ความหวาดกลัวที่เกิดจากพลังดังกล่าวสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในงานศิลปะโบราณชิ้นนี้ ใช่ แต่ไม่ใช่พลังที่เลวร้ายเสมอไป โปเกมอนของคุณอาจจะมีความสามารถนี้เช่นกัน ดูนี่สิ ดูทุกคนไปด้วยกันนะครับ ดูเหมือนว่าคุณมีสมบัติและสมบัติที่จะ อ่า ในส่วนลึกของโปเกมอนของคุณ ที่จะได้เป็นแชมป์ ที่จะเป็นแชมป์โปเกมอนลีกตราบใดที่คุณยังรักษา นะสายสัมพันธ์นี้เอาไว้ ฉันรู้ว่าเมื่อเรารู้จักกันนะฮะ ท่านขอเบอร์เธอ <laughs> ขอ คุยตั้งนานขอให้โชคดี นะครับผมฉันคงต้องไปแล้ว อ่า ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า เป็นภาพวาดที่ในถ้ำแสดงถึงสิ่งมีชีวิตคล้ายโปเกมอนขนาดยักษ์สองตัว กำลังทำอันตราย อ่าหายนะ อือหือ โอ้โห กาดอนกำลังแบบพุ่งพุ่งพุ่งไฟออกนะ ตรงกลางมีภูเขาไฟนะครับผม อันนี้ไคโอก้านะครับผมนะ เฮ้ย <laughs> นึกว่าเจอไคโอก้าโอ้โหเอ้ย เอมเบอร์ ตกใจหมด ไม่มีของเหรอ อ้าวซีเนีย ว่าไงล่ะ แอสเตอร์ สวัสดี ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอใครแบบนี้ อยู่ข้างใน ฉันมีชื่อว่าซิเนีย และคุณล่ะ Saiber เหรอ อืม ยินดีที่รู้จักนะ Saiber อืม คุณสนใจภาพวาดผนังเก่าๆนั้นด้วยใช่ไหมล่ะ ใช่ มันมีเยอะทีเดียวแหละ นะครับ เบื้องมันมีเบื้องหลังอยู่เยอะมาก ฉันมาทำมันที่นี่ทำไมเหรอ ไม่หรอก ฉันไม่อยากยุ่งยุ่งเรื่องคนอื่น ไม่มีอะไรหรอก อืม แต่ที่สำคัญมากเกินไปอย่าสนใจมากนักหรอก พวกเราควรประชุมกันครั้งแรก และ ควรให้การกระชับ คุณไม่คิดเหรอ อืม ฉันแน่ใจว่าจะได้พบกันอีกครั้ง ดังนั้น พบกันใหม่คราวหน้านะ บ๊ายบาย ตามตามไป ตามไป อืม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  well ดูเหมือนจริงๆนะ เหมือนกับเป็นกำแพงที่ดีจริง นะเขาวาดตรงได้ตรงนั้นได้มะดีมากเลย ที่เป็นภาพวาด อ่า Primal Revolution ที่ อ่า แสดงถึง Mega Evolution นั้นพิสูจน์ได้ครั้งหนึ่งเพื่อ ทั้งหมด บรรพบุรุษของเราเคยอาศัยอยู่ที่นี่เช่นกัน บรรพบุรุษสืบทอดความรู้ในการปกครองให้กับฉัน ปกป้องโลกใบนี้ให้กับฉัน เออไม่ใช่ปกครองนะฮะ ปกป้องกันภัยอันตรายที่จะมาเยือน ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม มา ไม่นั่น มึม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  อ๋อ โอเค เอมเบอร์ครับ อะโดดอะตึ๊บอะตึ๊บอะตึ๊บ อันนี้จุดที่มันแตกต่างจากโปเกมอน Emerald ธรรมดานะครับผม เฟรมช้าครับผมยังมีอีกเยอะนะฮะ อัพไฟเฮมชาร์จฮะ อัพไฟเฮมชาร์จครับผม แปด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 เก้าเก้าเก้าสิบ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  สิบเอ็ดสิบเอ็ด โอเค อ่าสวัสดีครับ ไปที่เพนทเบิร์กครับผม โอเค แปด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  เพนทเบิร์กวูดส่งจดหมายเสร็จแล้วก็ต้องไป ขอรับรางวัลนะฮะ ดีแสนดีใจได้รับจดหมายจากใครส่งมาเนี่ย เออ จะเข้ามาแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค ได้ ได้เบอร์โทรของหัวหน้ายิมนะ หัวหน้ายิมแรกครับ พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ จ่ายหน้าซองถึงที่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังออนส่งถึงพี่ชาย เปิดออกดูข้างใน ตายตายจดหมายผิดซอง ไปแวะหาหัวหน้ายิมก่อน เมื่อกี้โทรมาทำไม เมื่อกี้โทรมาทำไม อืม แล้วขอเบอร์ทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรด้วย เอาของรางวัลก่อน สวัสดีครับ ส่งจดหมายให้แล้วครับ ได้รับ อี พี แชร์นะครับผม ต้องใส่ให้กับผมมาหนึ่งตัว ให้มาริวแล้วกันนะ สวัสดีครับเลขา ตึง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  อ่า เราซื้อ Hyper Potion ได้ยัง อ่า Super Potion ซื้อได้ครับ Escape Rope ครับผม มีพวก X ด้วยนะฮะ แต่ขอซื้อ อ่า ให้สักครึ่งหนึ่งแล้วกันฮะ ยาแก้พิษนะครับผม ยาแก้ชาฮะ ยาแก้หลับนะครับผม โอเค เบิร์นอันหนึ่งไอฮิวอันหนึ่ง มีเพียวด้วย ให้คนนี้อันหนึ่ง อ่า โอเค let's go ดีลุง จิก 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 เชอร์รี่เบอร์รี่ เลปป้า เชโต้เบอร์รี่ โอเค น่าจะเก็บครบละ อ่า บัวรดน้ำ บัวรดน้ำ อ่า วิธี วิธีแบบรดน้ำนะครับผม อันนี้เบอร์รี่ เชโต้เบอร์รี่อันหนึ่งฮะ ไปละ อาทึบ อาตึบ อาตึบ อ่า เราปลูกไว้ที่ไหนดี ปลูกไว้ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เราจะปลูกในส่วนของ ลิลิป้านะครับผม ลิลิป้าของดีฮะ ลิลิป้านะครับผม อันไหนที่มันแก้สตันได้ปะ เออ อันนี้ตื่นนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย โปเกบล็อกอินเทอร์แพนเดอะซอย อืม ปลูกในดินร่วน อะไรครับเนี่ย มันคืออะไร มันคือเบอร์รี่อะไร ปลูกในดินร่วนเนี่ย เออ งั้นก็รดน้ำเลยฮะ เออ <laughs> เออ รดน้ำแบบ <laughs> ไปแล้วนะ ปลูกสองอันพอลุง เพราะว่าเราต้องกลับมาหาลุงอยู่ดีเนี่ย ไปครับ let's go ปึ๊บ จอดฮะ ไปครับผม เดินเทพอร์ตครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ให้ซอฟต์แซนกับเรานะครับผม เฟรมชาร์จ ใคร ใคร ใครอีก ใครอีก เฟรมชาร์จ เอมเบอร์ จิก สวัสดีครับ มาเร็วผมจิกครับ เฟรมชาร์จฮะ เฟรมชาร์จครับผม เฟรมชาร์จครับ เราเป็นโปเกมอนต่อสู้แล้วมันไม่มี ไม่มีต่อสู้อะเนี่ย เป็นประเด็นอะ Helping Hand ไม่ ไม่น่า work ใช้นะ Double Battle ครับ จิกครับ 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 เอาของมาล่อตรงกลางนะ คือ นะ ได้ potion อันหนึ่งฮะเนี่ย รอดด้วย potion ขวดเดียวฮะโคตรคุ้มเนี่ย <laughs> เอาล่ะนะครับผม ได้อันนี้โปเกดอร์ครับผมมาดูข้างในก่อน อันนี้เป็นพวกคาร์บอสอะไรพวกนั้นฮะ พวกวิตามินนะครับผมอุ้ย ของดี incense เดี๋ยวกลับมาเอา มีตังเก้าพันแล้วค่อยว่ากันนะ ภาคนี้เนี่ย ที เอ็ม ไร้ขีดจำกัดด้วยนะครับผม โอเคนะก็คือ ที เอ็ม เนี่ยได้ครั้งเดียวก็ คุ้มเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวไปหาลุงตรงนี้กันก่อน โอเค คนตรงนั้นหายไปนะ โอเคจ่ายตังเข้าครับ ลุง <coughs> อ่ะ เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ เราใช้โจมตีกายภาพนะครับผมเราจะโดน สะท้อนนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ เรายังหานกไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ต้องมีนกเพื่อบินนะ เออ โอเคครับ ระหว่างนี้เจอนกก็ต้องจับเลยนะฮะ เราเราจะพลาดไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไม่จับนกนี่ผ่านมาหลายตัวต้องต้องสู้แบทนกเยอะแยะตีตายหมดนะ อืม เจอสองผัวเมียที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ อ่า double ยากอยู่นะฮะเออ มันโหดมากนะพวกนี้สองคนนี้ ถ้าเราสู้แบบ double นะจะโหดมากนะ เพราะเขา helping hand เตะแตะกันนะ เต็มชาร์จนะ เต็มชาร์จครับ มาเร็วกายร่างแล้วครับผม ร่างสามครับผมเร็วเร็วจังเลย โอเค อืม โอเคเนี่ย มาทั้งทีเดี๋ยวขอจัดการกับลุงอันก่อน เต็มชาร์จครับ อืม มาทั้งทีไม่ต้องเป็นเป็นสลามก็ได้ฮะ ทางตัน ปึ๊บ ชืบ สวัสดีครับ Flame Charge ครับ skill ต่อสู้เราอยู่ไหนวะ เออ อืม อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้เอาของก่อนแน่ เอาเลนเมล เอาไปทำไมก่อน เออ มันสามารถเอาไปเขียนได้นะครับผม อ่า พอเราเขียนตัวหนังสือเข้าไปในที่ Orange Mail เนี่ย เราก็ใส่ให้กับโปเกมอนได้ แล้วก็ไปเทรดกับเพื่อนนะฮะ อ่า <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นนะฮะ เออ พอเทรดเทรดกับเพื่อน เพื่อนก็จะเห็นว่าเราเขียนตัวหนังสือเนี่ย เออ บอกกับเพื่อนว่ายังไง นะ ประมาณนั้นแหละ อ่า ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับเราครับ เพราะว่า ยุคนี้มันเทรดกันไม่ได้แล้วฮะ <laughs> Flame Charge ครับผม Flame Charge ครับ <laughs> ดีลุง แต่มันเร็ว มาลูกไม้นี่เป็นโปเกมอนที่เร็วมากครับผม น่าจะเร็วรองมาจากยูเกเลอร์เลยนะฮะ ขอของก่อนนะ เบอร์รี่ด้วย เชอร์รี่ครับ มีป้าป้านะฮะ เชอร์รี่ครับผม มีป้าป้าที่เราปลูกเอาไว้อะ ชิบหายละ เจอแบบ เบิ้ลเลยฮะ โอเค ว่าไงลุง Flame Charge ครับ ขอคิง โอคุคุลาเกะ Quick Attack นะครับผม เอา นี่ Quick Attack ออกเลย Quick Attack Quick Attack item เฮ้ย มีตรงนั้นด้วยนี่ เฮ้ย ไม่ได้ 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 ต้องเข้าไปใหม่ ไม่ได้ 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 เก็บหมด เก็บหมด การสเปค อีกคนตรงนี้ Flame Charge Flame Charge Ember ไปครับผมทุกคน ฮิวก่อนนะ โอเค ว่าไงครับ โอเค let's battle ครับผม Flame Charge ครับ Quick Attack Quick Attack ที่ผ่านละเอา Sand Attack ออกไปแล้ว เอ็มเบอร์เป็นนิดหนึ่ง ชิบหายแล้ว เติมเลือดปะเนี่ย โลเอา โลเอา โลเอาได้อยู่ Aqua Tail โอเค Item Finder ครับ ชิบหายละ มันตุยหมดแล้ว โอเค Water Gun Water Gun Bubble Beam Bubble Beam Bubble Beam Roll out Roll out Bubble Beam Roll out Roll out โอ้รอดไป <laughs> รอดไปนะทุกคน ก็เรียน ที เอ็ม เท่าไหร่ไหม Steel Wing Bullet Seed เรียนไม่ได้ Rock Tomb เรียนได้เรียนดิ อ่า เรียน Ember ไป Steel Wing ไม่น่าจะเรียนได้ ไป ชื่อเฮ้ยนกว่ะวิงกรูวิงกรู เราบอกว่าเราจับนกตั้งนานละ โอเคมามาจับนกกันนะ เกรดบอลนะ เฮ้ยไฟฟ้าว่ะ Bubble Beam Bubble Beam Elixir ครับ ไม่ทัน โปเกบอลครับ Item Finder คืออะไรไม่รู้ เราหลับตาแบบนี่เลย หลับตาสู้เลย <laughs> เอาละครับโลเอาครับผม โลเอาโลเอา โลเอา โลเอา แลมเบอรี่ครับ รีบป้าป้าครับผม <laughs> เนี่ยนี่คือเบอร์รี่ที่ผมชอบเนี่ย โอเค รดน้ำมาซะเลย <laughs> เมืองสายฟ้าต้องมาต้องมาอีก ปลูกแค่สองงานพอ X Speed นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราไว้แต่เพียงแค่นี้ผมเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม